สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลค่ะ ที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด See First เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ โอเค เรามาลุ้นสัญญาณกันอีกวันนะคะ วันนี้รู้สึกว่าฝนฟ้าจะตกค่ะ แล้วก็มีปัญหาสัญญาณ Facebook เมื่อวานนี้นะคะ ก็เลยทำให้แบบเสียงไม่ชัดบ้างอะไรบ้างนะคะ อาจารย์เปิ้ลกำลังค้นหาสาเหตุแห่งเสียงไม่ชัดอยู่นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่บางท่านแบบว่าเออบอกว่าเสียงไม่ชัดเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันสัญญาณ Facebook บ้าง หรือบางทีกำลังหาเรื่องปัญหาของมือถือบ้างนะคะ หรือว่าตัวอุปกรณ์บ้างนะคะ ตามนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลรายการยามเช้ามาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ มาเติมเต็มพลังค่ะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มาแบบกระชับกระชับนะคะ เอาเนื้อหาเต็มๆไปสร้างเงินล้านกันได้เลยนะคะ กับหัวข้อที่เชื่อว่าตรงใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ นั่นก็คือวิชาดึงดูดเงินนะคะ ดีทันทีทำแบบนี้ค่ะ หนึ่ง นะคิดบวกกับเงิน สอง ภาพความสำเร็จและ สาม ทำความสุขผลลัพธ์มาชัวร์นะคะอ่ะคราวนี้เราต้องมาคิดบวกกับเงินก่อนเนาะ วิธีการที่เราจะคิดบวกกับเงินได้ก็คือ ถ้าเราคิดลบกับเงินหมายความว่าเรามีความหดหู่มีความกังวลใจเรื่องการเงิน เรากลัวไม่มีเงินจ่ายเอ่อหนี้ไม่มีกลัวไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมลูก เราอยากจะมีรายได้ต่อเดือน เราอยากจะมีรายได้ต่อวัน เรารู้สึกว่าเราอาจจะอายุเยอะแล้วนะคะ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราติดอยู่ในที่ทำงานเนี่ย ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ได้เงิน บางคนติดเรื่องของกับดักทางความคิดลักษณะนี้ ทีนี้กว่าอาจารย์เปิ้ลจะมาอิสระขนาดนี้ได้เนี่ย อาจารย์เปิ้ลก็ต้องมีวิธีคิดหลายอย่างเนาะ เช่น บางทีมันเจอไฟบังคับแล้วว่า เออ งานประจำที่เราทำเนี่ย มันไม่ได้เวลคัมเราแล้ว งานไม่ประจำทำเงินกว่านะคะ อาจารย์เปิ้ลก็ต้องเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ว่า อ้าว ถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็มีเงิน เราต้องทำยังไง เราต้องเรียนรู้ เรียนรู้ธุรกิจนะคะ เรียนรู้ว่าเราจะหยิบจับอะไรที่มันเป็นเงินนะคะ ก็มองหาโอกาส อาจารย์เปิ้ลก็ไปทั้งสัมมนาฟรีแล้วก็ไม่ฟรี อาจารย์เปิ้ลลงคอร์สเรียนทั้งแบบแบบแบบที่แบบ onsite แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะ เรียนทุกอย่างเลยเพื่อให้เราเนี่ยมีภูมิรู้ภูมิธรรมที่จะสร้างอาชีพใหม่ให้กับตัวเอง มีภูมิรู้ภูมิธรรมหรือว่ามีฐานพอที่จะสร้างการเงินให้กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะทำเงินเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไปมัวจับจุดอยู่กับที่เดิมๆนะคะ เหมือนที่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าเราใช้ชีวิตแบบเดิมเราไม่มีวันที่จะมีผลลัพธ์ที่มันแตกต่างได้ เราต้องใช้ชีวิตแบบใหม่เราถึงจะมีผลลัพธ์ที่มันแตกต่าง คราวนี้เราจะต้องมาเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ว่าข้อที่หนึ่งคิดบวกกับเงินหมายความว่ายังไง ถ้าเรากำลังรู้สึกเครียดหดหู่เรื่องเงินนั้นให้คุณเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ค่ะ เป็นว่าขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว เงินกำลังเข้ามาแล้ววันนี้เงินมีเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เรารู้สึกว่าเงินมันมีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาที่มีเงินเต็มกระเป๋าคุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกไว้วางใจ คุณรู้สึกไว้วางใจชีวิต คุณรู้สึกปลอดภัยนะคะ ถ้าเรายังทำความรู้สึกปลอดภัยให้กับตัวเองไม่ได้นะคะ มันก็หมายความว่าเรากำลังจมอยู่ในอารมณ์เครียดหรือว่าอารมณ์ที่ไม่ต้องการด้านการเงินนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาลองเช็คดูซิว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการเงิน รู้สึกไหมคะว่าเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว รู้สึกวางใจเรื่องเงินไหมนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกบวกก็คือการรู้สึกวางใจเรื่องเงินว่า ถึงแม้ตอนนี้สภาพแวดล้อมหรือว่าความเป็นจริงตอนนี้จะเป็นยังไง แต่เรารู้สึกได้เลยว่าเราอบอุ่นใจด้านการเงิน เรามีเงินแน่นอน ฟ้าดินไม่ปล่อยให้เราตาย เพราะว่าไม่มีเงินแน่นอน พอเราปรับวิธีการคิดอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ย เราไปส่งภาพความสำเร็จลงไปสู่สมอง เราส่งภาพความสำเร็จลงในชีวิตเรา เราส่งภาพความสำเร็จลงจิตใต้สำนึกแบบที่ไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเรียนรู้เรื่องพลังจิตใต้สำนึกหรือว่าคนไม่รู้เรื่องเลยนะญาติพี่น้องเราไม่รู้เรื่องพลังจิตใต้สำนึกจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยใช้พลังจิตใต้สำนึกนั้นอยู่เพียงแต่แค่ไม่รู้ตัวเท่านั้นเองทีนี้ในเมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องวิชาพลังจิตใต้สำนึกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าครูแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทุกความคิดของเรามันจะคือชีวิตเราทุกคำพูดของเรามันจะคือชีวิตเราทุกการกระทำของเรามันคือชีวิตที่เราจะต้องเป็นคนเลือกนั่นเองคราวนี้เราเลือกแบบไหนอาจารย์เปิ้ลก็บอกง่ายๆเลยว่าเราเลือกชีวิตร่ำรวยเราเลือกชีวิตมั่งคั่งเราเลือกชีวิตที่ดีกว่าเราเลือกชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกชีวิตที่ดีขึ้นนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้วิธีการคิดของตัวเองการมาฟังไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลก็มีประโยชน์การแชร์คลิป reel ฟังคลิปสั้นของอาจารย์เปิ้ลก็มีประโยชน์เพราะว่ามันจะเปลี่ยน mindset หรือว่าเปลี่ยนวิธีการคิดของคุณเนี่ยไปตลอดกาลสมัยก่อนจำได้ไหม อ่ะทบทวนซิสมัยก่อนตอนที่เราสองคนยังไม่รู้จักกันคุณรู้สึกว่าคุณคิดลบเรื่องเงินไหม อ่ะเขียนขึ้นมาหน่อย เมื่อก่อนเราเป็นยังไงเกี่ยวกับการเงิน เดี๋ยวนี้คิดบวกขึ้นมากขึ้นไหมคะไหนใครรู้สึกว่าเออเดี๋ยวนี้ดีขึ้น ไม่คิดบวกไม่คิดลบด้านการเงินแล้วไหนใครบอกว่าโรคกลัวเงินหมดเนี่ยหายเลยช่วยเขียนให้อาจารย์เปิ้ลชื่นใจพร้อมกับกดแชร์หน่อยค่ะ อ่าขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะสวัสดีพี่เบญจวรรณสวัสดีพี่ละครค่ะสวัสดีพี่จุจุธามาศนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาทักทายอาจารย์เปิ้ลยามเช้าค่ะนะคะสวัสดีพี่เบญญนัทนะจ๊ะอ่าสวัสดีคุณพลอยวิลเลียมจ้านะคะสวัสดีคุณอ่า บ้านกรใช่ไหมบ้านกร sorry นะถ้าอาจารย์เปิ้ลอ่านชื่อผิดนะอ่าโอเคนะคะอาจารย์เปิ้ลก็ทักทายพอประมาณพอสมควรนะอ่าสวัสดีคุณอ่าสุมาตราค่ะสวัสดีค่ะนะคะเมื่อก่อนเราเราคิดลบเรื่องเงินเดี๋ยวนี้คิดบวกขึ้นมากไหมคะไหนใครดีขึ้นไหนใครโรคกลัวเงินหมดหายเลยไหนใครรู้สึกเชื่อว่าเงินเข้าตลอดเวลาเขียนความรู้สึกมาแล้วมันจะเป็นการ confirm ลงสู่จิตใต้สำนึกว่าใช่จริงนะคะ yes I am ฉันทำได้นะเราทำได้มันคือฉันเอง ฉันคิดบวกอย่างเงินโรคกลัวเงินหมดหายไปหรือว่าค่อยยังชั่วไหนใครเข้ามาเรียนรู้เข้ามาฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลทุกวันแล้วรู้สึกค่อยยังชั่วนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ทำไมอาจารย์เปิ้ลไลฟ์ทุกวันแล้วบางคนก็บอกว่าเหมือนอาจารย์เปิ้ลไลฟ์เนื้อหาเดิมๆเนื้อหาซ้ำๆจริงๆไม่ซ้ำนะคะ เรายังต้องล้างสมองรวยเรายังต้องล้างต่อไปทุกวันจริงไหมไหนใครบางวันก็เผลอคิดลบ มีไหมคะมีเผลอคิดลบไหมมันก็ต้องมาเติมยามันต้องมาเติมของอ่ะเพราะว่าอะไรโดยทั่วไปนะความคิดเราตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะเราสะสมหลายอย่างมากนะ บางทีเราก็สะสมความคิดลบบางทีเราก็สะสมความคิดบวกคือมันมีมันมีหลายอย่างมากที่เราสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใหม่เราต้องฟังไลฟ์ทุกวันต้องฟังคลิปรีวต้องเรียนคอร์สเรียนออนไลน์รวมถึงอ่านหนังสือต่างๆเพื่อชำระล้างความคิดเก่าๆเพื่อสร้างความเชื่อให้กับตัวเองบางคนถามว่ามาฟังอาจารย์เปิ้ลเอาอะไร ศิลปะการใช้ชีวิตค่ะ การเรียนรู้เรื่องจิตวิทยา การเรียนรู้เรื่องพลังจิตใต้สำนึก การเรียนรู้กฎวิทยาศาสตร์ที่ว่าเราคิดพูดทำอะไร เรามีผลลัพธ์อย่างนั้น ถ้าคุณคิดพูดทำด้านการเงินที่ดี คุณก็จะมีการเงินที่ดี และนี่คือทัศนคติบวกที่มันไม่ได้มีกันได้ง่ายๆ เป็นบุญมากเลยนะคะ ถ้ามีคนที่จะคิดบวกเรื่องการเงินตั้งแต่เกิด แล้วก็เป็นบุญของเราเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะคิดยังไงเกี่ยวกับการเงินวันนี้ เราคิดบวกเกี่ยวกับการเงิน เราคิดบวกเกี่ยวกับความรัก เราคิดบวกเกี่ยวกับชีวิต แล้วเรากำลังก่อร่างสร้างตัวชีวิตที่เราเป็นคนเลือกเองนะคะ ถามว่าเราเลือกได้ไง รู้ไหมคะว่าความรวยฟรี การเงินก็ฟรี ฟรีจากความคิดนี่แหละ บางคนบอกว่าเพ้อเจ้อหรือเปล่า เพ้อฝันหรือเปล่า อย่าลืมนะคะ บ้านหลังนึงที่จะขึ้นมาหนึ่งหลังนะคะ มันจะต้องกลายเป็นแปลนนะ ก่อนที่มันจะเป็นพิมพ์เขียว มันอยู่ในจินตนาการของ เอ่อ ของสถาปัตย์ก่อนนะ นักสถาปัตย์ก่อนที่จะออกแบบบ้าน มันไม่มีใครขึ้นบ้านมาเองโดยที่ไม่มีแปลน นะ หรือว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ จริงๆถึงแม้สมัยก่อนจะไม่มีพิมพ์เขียว เขาก็ต้องมีการวางแผนช่างสร้างบ้านรวมถึงเจ้าของบ้านเนี่ย เห็นจินตนาการบ้านขึ้นเต็มหลังละ ก่อนที่มันจะเป็นการสร้าง บนที่ดินเปล่าอ่ะ เจ้าของที่ดินเนี่ยเห็นบ้านขึ้นเป็นหลังละ ถึงได้ตามช่างมาประกอบสิ่งต่างๆให้กลายเป็นบ้านที่อยู่ในจินตนาการตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณต้องการปลดล็อกเรื่องการเงิน การคิดบวกการจินตนาการภาพเนี่ยเหมือนจินตนาการอุปมาอุปไมยดัง พื้นที่เปล่า เราเห็นบ้านขึ้นเป็นหลัง บ้านมันถึงขึ้นเป็นหลัง เพราะฉะนั้นบ้านทุกบ้านเนี่ย มันอยู่ในจินตนาการก่อนที่กลายเป็นหลัง รถทุกคันมันอยู่ในจินตนาการก่อนก่อนที่จะสร้าง รถทุกคันมันอยู่ในจินตนาการก่อนว่าคุณชอบรถยี่ห้ออะไรสีอะไร โรงเรียนของลูกมันอยู่ในจินตนาการก่อนว่าเราเด็กน้อยเนี่ยใส่ชุดนักเรียนอนุบาลประถมมัธยมชุดมหาลัย เราแอบเห็นลูกใส่ชุดข้าราชการครู เราแอบเห็นลูกใส่ชุดข้าราชการตำรวจ เราเห็นลูกเป็นนักธุรกิจที่รวย ในใจเรามันเห็นแล้ว รวมทั้งเจ้าตัวก็ต้องเห็นด้วย นี่แหละคือการปลดล็อกพลังจิตใต้สำนึก นี่แหละคือการสั่งจิตรวยค่ะ ใครมือว่างเขียนให้อาจารย์เปิ้ลค่ะว่าสั่งจิตรวยสามเก้าสามเก้านะพี่มานะบอกว่าใช่แล้วครับเป็นโรคกลัวเงินหมดตั้งแต่ฟังอาจารย์มาเริ่มไม่ค่อยกลัวละ สุดยอดมากค่ะพี่มานะถือว่าเป็นนักเรียนที่ใช้ได้ทีเดียวนะคะพี่มานะเข้าคอร์สเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าครูหรือยังคะ ถ้าเข้าแล้วเนี่ยก็ไปทบทวนบทที่หนึ่ง ถ้ายังไม่เข้านะคะ ส่งสลิปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าครูมาแล้วก็ไปเรียนเพื่อโปรแกรมจิตนะคะ เห็นพื้นที่เปล่าขึ้นเป็นบ้าน บ้านใหม่ รถใหม่ ผัวใหม่ เมียใหม่ ชีวิตใหม่ ลูกใหม่ ขึ้นอยู่กับจิตเรา นอกจากนั้นเนี่ย อาจารย์ก็ยังสามารถเทียบเคียงได้ว่า ในทางในทางพุทธเนาะ หรือว่าจิตวิทยาตะวันออกนะของเราเอง เราให้ความสำคัญกับจิตมาก เพราะว่าจิตที่มันมีพลังนะคะ เรื่องของรูปร่างหน้าตาเราบอกเลยเนี่ยของเก่า นะเข้าใจไหมคะ รูปร่างหน้าตาเราคือของเก่า บุญเก่าที่ จิตดวงหนึ่งจุติจิตมาเป็นสิ่งนี้ เมื่อเราดับจิตเมื่อเราดับธาตุขันธ์ลง จิตดวงนี้ไม่ดับตาม มันเคลื่อนจากสิ่งนี้หาค่าเฉลี่ยกรรมดีชั่วไปจุติใหม่ นะอาจจะเกิดเป็นเพศชาย อาจจะเกิดเป็นเพศหญิง อาจจะเกิดเป็นหมาตัวเมีย อาจจะเกิดเป็นแมวผู้นะขึ้นอยู่กับวิถีจิตทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าใจถึงวิธีการ ควบคุมจิตนะคะหรือว่าเราจิตมันควบคุมไม่ได้แล้วเข้าใจถึงการขัดเกลา ฝึกจิตเนี่ย จะเห็นได้ว่าบ้านขึ้นเป็นหลังรถเป็นคันปิดบัญชีหนี้มีเงินเข้าพันล้าน มันไม่ได้ว่าอยู่ที่อะไรเลย มันอยู่ที่วิถีจิตของเราค่ะ ในการที่จะฝึก ในการที่จะขัดเกลาจิตมันควบคุมไม่ได้ แต่เราใส่ control ให้มันเป็นไปตามทิศทางที่ใจเราต้องการได้ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่าผู้หญิงเนี่ยต้นชีวิตเนี่ย ผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมนะเขาก็ก็สวยในแบบเขาล่ะ แต่จิตของเขาเนี่ยมันบันดาลให้จมูกมันโด่งขึ้น คางแหลมขึ้นตาโตขึ้นตาสองชั้น แล้วก็กลายเป็นปิ้งเป็นเขาบางคนไม่เข้าใจ บอกว่าสวยด้วยศัลยกรรม ลึกๆแล้วแท้จริงแล้ว นอกจากเงินจะทำให้เธอสวยแล้ว เธอยังสวยด้วยจิตด้วยค่ะ จิตเธอกำหนดว่าฉันต้องจมูกโด่งขนาดนี้ ปลายคางขนาดนี้ ตาโตขนาดนี้ ตาสองชั้นแบบนี้ เธอใช้จิตนำทางไปโดยการขับรถจ่ายตามทางศัลยกรรมจนกลายเป็นหน้าแบบนี้ แล้วคนก็ไปดูถูกว่าเนี่ยสวยเพราะศัลยกรรม มันมันก็มันมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้มันเป็นความสวย แต่จุดเริ่มต้นคือเขาเห็นแล้วว่าเขาสวย แล้วเขาต้องสวยตามแบบในใจเขาด้วย ตามแบบในความคิดเขาด้วยว่าเขาต้องการอะไร get ไหมคะ ใคร get เขียน get กดแชร์ค่ะ get ไหมคะ นะคะใคร get เขียน get กดแชร์ค่ะอ่าไม่รีบค่ะพี่มานะถ้าสะดวกก็มาลงเรียนนะคะแล้วก็ ความรู้สึกของพี่อ่ะ จะเปลี่ยนไปอีกเลเวลหนึ่งขนาดพี่มานะฟังฟรีนะคะทุกวันทุกวันพี่มานะบอกเฮ้ยดีว่ะแล้วพี่มานะอยากปลดล็อกไหมปลดล็อกแบบว่าเราสามารถที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกเรื่องการเงินปิดหนี้ปิดสินหรือว่ามีอะไรตามใจต้องการ เพราะว่าเราจะได้เข้าสู่กระบวนการที่เป็นขั้นตอนของการใช้พลังจิตใต้สำนึกอย่างถูกต้องชัดเจนและมีประสิทธิภาพนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะคะสำหรับลูกศิษย์อาจารย์เปิ้ลที่เข้ามาฟังหลายๆคลิปแล้วเอ๊ะไปทางไหนต่อดีนะคอร์สออนไลน์นะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าครูพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จว่าคอร์สปลุก เอ พี นำโชคตัวคุณเนี่ยจะช่วยคุณปลดล็อกได้ดีนะคะอ่ะคราวนี้เมื่อกี้อาจารย์เปิ้ลพูดถึงเรื่องการศัลยกรรม อาจารย์เปิ้ลพูดถึงบ้านอาจารย์เปิ้ลพูดถึง career นะคะเรื่องของอาชีพจะบอกว่าทั้งหมดอ่ะจิตเป็นวิถีจิตเลยก็เหมือนกันนะ คนบางคนเขาจิตดีอ่ะเขามองหน้าเราอู้ทำไมหล่ออย่างเงี้ยทำไมมีสง่าราศีไปทำอะไรมาถึงแม้เราล้มเขาก็ไม่ข้ามเขาบอกไม่เป็นไรสู้กันใหม่ คนจิตชั่ว เราดีขนาดไหนเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมพยายามทำตัวดีแค่ไหนก็เคลมเอาว่า หลอกลวง สร้างภาพสันดานคนมันเป็นยังไงก็สันดานแบบนั้นแหละคืออะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งตรงเนี้ยมันขึ้นกับจิตของคนที่เป็นเช่นเขามีความขุ่นมัวเขาจะมองโลกทั้งใบขุ่นมัวรวมถึงตัวเราด้วย เขาจิตดี มีจิตเทวดานางฟ้าเขาก็มองโลกอย่างสดใสและให้โอกาสคน มันเป็นอะไรที่เบสิกมาก มันเป็นอะไรที่พื้นฐานมากนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งการคิดบวกเกี่ยวกับเรื่องการเงิน มันคือการจินตนาการถึงการเงินที่ยอดเยี่ยมมากที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลนะฮะ ต่อมาข้อสองค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิสา อายาเอาอีกแล้วอ่ะพี่ละคร อาจารย์เปิ้ลก็อ่อนใจ โอ้อาจารย์มันต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจารย์ไม่ได้สาเหตุสาสาเหตุของเสียงไม่ได้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ฝนตกหรือไม่ก็เป็นโทรศัพท์มือถือได้ แต่ว่าอาจารย์เปิ้ลเนี่ยลองใช้มือถือเนี่ยนะคะไปไลฟ์อีกเอ่อแพลตฟอร์มนึงอีกอีกอีกตัว ไอ ดี นึงอ่ะปรากฏว่าเสียงชัดแจ๋วเลยค่ะ แต่แปลกพออาจารย์เปิ้ลไลฟ์ตอนเช้าเสียงนี้ก็ขออ่ะประทานอภัยด้วยนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะมาค่ะ ข้อสองอาจารย์เปิ้ลจะไปอย่างเร็วนะอาจารย์เปิ้ลจะไลฟ์ไม่นานจนกว่าจะหาสาเหตุของเสียงได้นะคะสองภาพความสำเร็จอย่างเมื่อกี้อาจารย์เปิ้ลให้คุณจินตนาการถึงภาพความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนไหนที่เรียนเก้าเก้าเก้าแล้วนะคะหรือว่าเรียนการโปรแกรมจิตใต้สำนึกแล้วเนี่ยเราจะต้องเห็นภาพความสำเร็จเนี่ยที่มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือว่ามีความชัดเจน เวลาที่เราสามารถมองเห็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถจินตนาการภาพที่เราต้องการลงประทับจิตใต้สำนึกทำให้จิตใต้สำนึกนั้นช่วยงานเรานะคะ อันนี้จบไปสองข้อแล้วนะอ่าข้อหนึ่งนะคะว่ากันด้วยเรื่องของ คิดบวกกับเงิน ข้อสองภาพความสำเร็จและข้อสามทำความสุขผลลัพธ์มาชัวร์เนาะในระหว่างที่เรากำลังรอผลลัพธ์นะเรากำลังรอว่าเอ๊ะเรื่องนี้จะสำเร็จหรือเปล่าเรื่องนี้จะดีหรือเปล่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะอาจารย์ก็คิดว่าในระหว่างที่รออย่าเครียด สังเกตไว้ว่า เราเนี่ยมักจะไม่ได้อะไรตอนที่เราเครียด แต่ว่าถ้าเรามีความสุขนะคะมันก็จะทำให้เราเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตและในขณะเดียวกันของขวัญที่โลกใบนี้ส่งมาให้เราเนี่ยก็มาในเวลาที่เรามีความสุขด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วนะให้ปล่อยใจสบายๆผ่อนคลาย ทำความสุขให้เกิดขึ้นภายในนะคะแล้วเมื่อความสุขเกิดขึ้นภายในแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาแมทชิ่งกับข้างในเรานั่นเองอาจารย์เปิ้ลบอกอย่างเดียวเลยว่าบางทีเช้ามาอาจารย์บอกว่า ฉันต้องมีความสุข เออนะคะถ้าเกิดวันนี้อุ้ยคุณมัวจังเลยอะไรเงี้ยรู้สึกมีมีความทุกข์เนี่ยต้องบอกไม่ได้นะต้องมีความสุขแล้วบางวันมันเป็นนะบางวันจิตตกค่ะ บางวันจิตตกบางวันรู้สึกไม่ดีแบบทำยังไงดีอะครึ่งค่อนวันแล้วยังไม่ดีขึ้น ธรรมะมาเตือนเรา ว่าอารมณ์ทุกอย่างเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นไตรลักษณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ที่บ้านอาจารย์เปิ้ลนะคะที่สตูลเนี่ยก็คือฝนตกนะฝนตกอากาศมืดครึ้ม สาวๆบางคนอาจจะจินตนาการถึงการความรู้สึกอกหัก แต่อาจารย์เปิ้ลรู้สึก happy อาจารย์เปิ้ลบอกรู้สึกดีเลยที่ฝนมันตกเพราะว่ามันจะได้เย็นเห็นไหมคะว่าจิตของเราเนี่ยมันน้อมไปทางไหนมันก็จะพาเราสว่างไปทางนั้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น วิชาดึงดูดเงินนะดีทันทีทำแบบนี้หนึ่ง คิดบวกกับเงินสองภาพความสำเร็จและสามทำความสุขผลลัพธ์มาชัวร์ทำความสุขผลลัพธ์มาชัวร์นะคะเพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดจากผลลัพธ์เนี่ย มันมาได้ชัวร์นะคะแต่ว่าต้องต้องเกิดขึ้นจากตัวเรา ตัวเราเป็นผู้กำหนดก่อนนะคะของเราเนี่ยมันกำหนดได้หมดทุกอย่างเลยบางทีอาจารย์เปิ้ลตื่นเช้ามาเอ๊ะมีอะไรที่เราทำนะเห็นไหมคะเห็นว่าเราทำสิ่งนี้สำเร็จทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วก็ทำสิ่งนู้นสำเร็จ ลืมตาขึ้นมามันก็ยังไม่สำเร็จแต่เราก็ขับเคลื่อนชีวิตต่อไป ตามเป้าหมายที่เราอยากให้มันสำเร็จนั่นเองนะคะใครที่ฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลอาจจะตะกุกตะกักบ้างนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลมีคลิปเร็วนะคลิปเร็วนะคะที่มีทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันหกคลิปเนาะมีทั้งเรื่องการเงินมีทั้งเรื่องความรักอาจารย์เปิ้ลฝาก การแชร์ด้วยนะคะฝากการแบ่งปันด้วยนะแบ่งปันแชร์กันออกไปเยอะๆนะคะคนจะได้เข้าถึงพลังงานตรงนี้เนาะแล้วใครที่ยังไม่ได้เรียนคอร์สออนไลน์นะคะสามเก้าสามเก้าสั่งจิตรวยเชิญเลยนะคะเพื่อเป็นการปลดล็อกเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหมดหวังเด็ดขาดถึงแม้ว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเราอาจจะไม่ถูกใจเรา อาจจะไม่โดนใจเราอย่างเช่นวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ยังตามหาความอะไรนะหาเหตุผลของเสียงต่อไปว่ามันตะกุกตะกักเพราะสาเหตุใดแต่ถ้าอาจารย์เปิ้ลคิดว่าอุ๊ยเสียงของ ไลฟ์เนี่ยมันยังไม่ดีเลยงั้นเราสถานีไปก่อนเพื่อค้นหา สาเหตุของการที่เสียงไม่ดีเราสองคนจะไม่ได้เจอกันนะคะ เข้าใจไหมคะว่าถึงแม้เสียงมันอาจจะไม่ดีแต่อาจารย์เปิ้ลก็ยังต้องเปิดไลฟ์อยู่ดีเพราะว่าถ้าอาจารย์เปิ้ลเช็คเสียงว่ามันไม่ดีเนี่ยอาจารย์บอกยังไม่ไลฟ์จนกว่าเสียงจะดีขึ้นอาจารย์เปิ้ลจะไม่ได้ไลฟ์เป็นสัปดาห์เลยนะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์เป็นเดือนเพราะมัวหาสาเหตุของเสียงแต่อาจารย์ไม่ว่า มัน พอ ก็แก้ไปได้อะ พี่น้องตรงนี้มีสติ งั้นก็ขอสามสิบนาทีแล้วกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์เปิ้ลจะไลฟ์แค่ประมาณไม่เกินสามสิบนาทีนะคะ เพื่อมาให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาว่าอาจารย์เปิ้ลยังมีชีวิตอยู่นะคะนี้อาจารย์เปิ้ลก็ขอบคุณท่านนะคะที่ส่งพลังงานดีๆให้กันไม่ว่าจะเป็นการลงขันทำบุญร่วมกันเนาะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเรียนคอร์สออนไลน์ด้วยกันเขาเรียกว่ามีจิตวิถีจิตที่ยอดเยี่ยมข้ามภพข้ามชาตินะคะมีเป้าหมายที่มันค่อนข้างสำคัญนะคะแน่นอนว่าอาจารย์เปิ้ลฝากคำทำไว้คำหนึ่งนะคะวิริเยมทุกขะมัจเจติผู้จะก้าวล่วงความทุกข์ได้เพราะความเพียรนะคะวิริเยมทุกขะจะมัจเจติผู้จะก้าวล่วงความทุกข์ได้เพราะความเพียรเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้ามันอาจจะไม่ถูกใจเราแต่ให้เรามีความเพียร มีความเพียรคิดว่าสิ่งที่เราอดทนอยู่นั้น มันคือการปฏิบัติธรรมอาจารย์ก็ปฏิบัติธรรมนะ อาจารย์ก็มีความทุกข์เหมือนกันนะที่แบบ อันนี้ยังไม่สมหวังอันนี้ยังไม่สำเร็จเป้าหมายนี้ยังไปไม่ถึงยังมีความกดดันที่มันไม่มีในบางสิ่ง อาจารย์เปิ้ลคิดในใจเลยว่า เปิ้ลนี่คือการปฏิบัติธรรมพี่น้องทุกคนก็เหมือนกันนะคะให้คิดว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาปฏิบัติธรรมเราอาจจะต้องอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่เราไม่ถูกใจหรือว่าถ้าใครมีความสุขใจก็อย่าประมาทเด็ดขาดนะเพราะความทุกข์นะหรือว่าทุกข์ใหญ่เนี่ยมักมาในเวลาที่เราเผลอในหนังจีนบอกว่าที่ปลอดภัยที่สุดนะคะคือที่ที่อันตรายที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในจุดที่ทุกข์ใจแสดงว่าคุณกำลังอยู่ในที่ปลอดภัย เพราะคุณได้ปฏิบัติธรรมทุกวันนั่นเองค่ะ อาจารย์เปิ้ลเคยคุยกับสาวอกหักท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ความเจ็บปวดจากความคาดหวังเรื่องความรักเนี่ยมันถาโถมเขาจนเขาอยากตาย มันทำให้เขาต้องเปลี่ยนความสนใจทั้งหมด ทุกนาทีมาที่การฝึกสติ ทุกวินาทีมาที่การทำสมาธิเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด แต่เวลารักษาทุกสิ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะอกหักเรื่องเงิน อกหักเรื่องคน อกหักเพราะความรัก เวลาดูแลได้ทุกอย่างเพราะว่ามันเจือจาง อย่าไปเติมอาหารเพิ่ม อย่าไปเติมเชื้อความทุกข์เพิ่ม อย่าไปคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีที่เราไม่ต้องการ ให้เราใส่พลังใหม่ๆให้กับตัวเอง เวลาช่วยได้ทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจงทำดีต่อไปนะ จงศรัทธาตัวเองต่อไป แล้วคุณจะค้นพบว่าไม่มีอะไรที่คุณทำแล้วมันเสียหายหายไปไหนเนาะ ไม่มีอะไรที่มันสูญหาย มีแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตทั้งนั้นนะคะ อาจารย์เปิ้ลขอบคุณการแชร์ ขอบคุณฟีเจอร์ดาวนะคะ ขอบคุณค่ากาแฟนะคะ ใครอยากจะสนับสนุนสื่อและสิ่งที่นะ อาจารย์เปิ้ลขอบคุณกาแฟมากนะคะ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด ธนาคารกรุงเทพนะคะ ปทิตตาวิเศษผากุลค่ะ รวมถึงการทำบุญนะคะ หินคลุกหินทรายทำได้ตลอดเดือนนี้ถึงเดือนหน้านะคะ ทำแล้วทำอีกสามารถลงขันทำบุญได้ที่เบอร์บัญชีทำบุญนะคะ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญค่ะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มาทักทายให้หายคิดถึงนะคะ แล้วก็ยังคงติดตามนะคะกันต่อไปใครที่เห็นว่า เสียงขาดได้หายก็ไปชมคลิปวิวได้นะคะ รวมถึงใครยังไม่มีผลงานหนังสือของอาจารย์เปิ้ลนะคะ สามร้อย บาท รวมค่าส่งแล้ว พลังคำพูดค่ะ พร้อมส่งทัก inbox มาได้เลยนะคะ เป็นหนังสือสีทั้งเล่มเลยนะคะ บทที่เป็นไฮไลท์ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปลดล็อกการเงินความรักการงาน แล้วก็สุขภาพค่ะ แล้วก็มีบทที่ สิบแปด ที่เป็นการปลดล็อกเรื่องความสำเร็จด้วยนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ รีบมีซะ ใครมีแล้วให้มีอีกนะคะ อ่านอกจากนั้นอีกตัวนึงที่ประชาสัมพันธ์คือ เอ็ม พี สาม ค่ะ สุดยอด อ่า การลงสุดยอดไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว ใครสะดวกรับเป็นไฟล์นะคะ ให้อีเมลมานะคะ ส่งสลิปมา สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ส่งอีเมลมาอาจารย์เปิ้ลส่งไฟล์ให้ทางอีเมลนะคะ ตามนี้ค่ะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพด้วย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวนะคะ เดี๋ยวก็ฝนตกนะ บางคนนะฝนแปดแดดสี่เนาะ ทุกฤดูเลยนะ แล้วก็ลองเอาวิธีการคิดของอาจารย์เปิ้ลน่ะไปทบทวนดูนะคะ สำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็เชื่อว่าถูกใจใครหลายๆคนนะคะ อาจารย์เปิ้ลเช้านี้สายฝนเย็นสบายดีค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ พี่อรวรรณสุนา ที่โคราชก็ฝนตกเหมือนกันค่ะ สวัสดีพี่บุญดานะจ๊ะ สวัสดีพี่บุญตาจ้านะคะ สวัสดีคุณยนดา ดาดานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เรียนการปลดล็อกเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกนะคะ คุณเหนื่อยหน่ายแล้วกับการที่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่าครูพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จค่ะ รุ่นพี่อย่าดูเบาเด็ดขาดเลยนะคะ สั่งจิตรวย สามเก้าสามเก้า ล้างสมองรวย สามตองเก้า พลังบารมี สามตองเก้า ทัก inbox มานะคะ เพื่อเป็นการปลดล็อกอำนาจจากภายในให้ของขวัญตัวเองในปีนี้นะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลคิดว่าฝนมันตกสัญญาณอาจจะไม่ดีนะคะ หรือว่า ด้วยหาสาเหตุของเสียงอยู่นะคะหรือว่าจะเป็นทาง Facebook เนี่ยแต่ว่ามาทักทายกันให้หายคิดถึงนะคะอาจารย์เปิ้ลให้กำลังใจพวกเราทุกคนเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือการเติมเต็มพลังงานรู้สึกถึงเงินรู้สึกถึงสิ่งที่ต้องการนะคะขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะผ่านสบายเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะมีจ่ายเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันเป็นคนดวงดีโชคดีด้านการเงินนะคะแล้วก็บุญใดๆที่เราลงทำมาบุญทำบุญหินทำบุญทรายทำบุญอาหารทำบุญพระไตรจีวรอาจารย์เปิ้ลอนุโมทนาบุญกับเทวดานางฟ้าทุกท่านที่สร้างบุญใหม่เพื่อเสริมบารมีทุกท่านนะคะสาธุสาธุสาธุอนุมาอนุโมทนามิค่ะเอาละค่ะวันนี้อาจารย์เปิ้ลขอให้พวกเราทุกคนนั้นแยกย้ายกันไปรวยวันนี้ใครแชร์ให้อาจารย์เปิ้ลเงินเข้าตลอดทั้งวันแน่นอนค่ะแล้วก็เอาหลักคิดของอาจารย์เปิ้ลไปปรับใช้นะคะรับรองเลยว่าคุณจะมี energy ที่ดีแล้วก็ทำให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรวมถึงผ่านสบายทุกเรื่องนะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ อ่าทักทายกันให้หายคิดถึงนะคะรัก